พี่น้อง พ้อกบฮูจ้า ฮูตื้นๆเด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีเอฟซีสุผู้สุคนนะจ้ะ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาลงท่งลงท่าเลยจ้ะนี่พี่น้อง ข้างล่างเขาก็ขุดดินนะจ๊ะเนาะ จ้า มารอลุ้นนำกันว่าชีวิตเห็ดสิหาอิหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะ ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 65 จ้ะพี่น้อง ไปจ้า ไปลุ้นนำกันเบิ่งจ้ะ จ้า นี่ฮูแรกของเฮาจ้ะ ลุ้นนำกันเบิ่งสิเลิกบ่พี่น้อง จ้า ถึงแล้วเด้อพี่น้อง บ่เลิกปานใดจ้ะ นี่จ้ะ ตัวผู้ จ้ะ ฮูหนึ่ง สิถึงก็บ่ถึงนะ จ้า ถึงแล้ว เอาขึ้นให้เบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่นะ เลิกอยู่จ้ะพี่น้องตัวนี้ หนีบอีกแล้ว ตัวงามอยู่จ้ะ ตัวงามอยู่ ตัวผู้จ้ะ แล้วอีกหนึ่งลูก เอาทำเพิ่นเลยพี่น้อง โห บักใหญ่พี่น้อง เบิ่งโตเพิ่นจ้ะ เป็นตัวแม่งามจ้ะ จ้า ฮอดแล้วจ้ะ ตัวนี้ตื้น เกือบซับเพิ่นจ้ะพี่น้อง เอาหนูเอา นี่จ้ะพี่น้อง ฮอดถ้ำเพิ่นแล้ว บ่เลิก แต่ว่าก็ตัวบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ แต่ว่าตัวพอดีงาม เห็นตัวแล้วจ้ะ เห็นตัวแล้ว ตัวแม่จ้ะพี่น้อง เดียวขนาดเลยพี่น้อง ไปหอดถ้ำเพิ่นแล้วจ้ะ จ้ะ เห็นแล้วตัวงามเลย ตัวผู้จ้ะ จ้า ฮูใหญ่ๆ มาลุ้น ฮูใหญ่จ้ะ มาลุ้นนำกันเบิ่งจ้ะพี่น้อง เลิกอยู่จ้ะพี่น้อง จ้า ฮูใหญ่ๆ พี่น้อง เฮ้ย ตัวผู้ใหญ่ๆ เลยจ้ะ พี่น้อง พ้อกบฮูจ้า ฮูตื้นๆ เด้อจ้ะพี่น้อง เอากะปูกันต่อจ้ะ จ้าถึงแล้ว ตัวผู้จ้า จ้าพี่น้อง จีหรีดดำสองตัวจ้ะอยู่นำกัน นี่จ้ะพี่น้อง อ่ะลูกอ่ะ มันกระปูจ้า ดูน้ำกับกันกับจีหรีด พี่น้องจ้าพี่น้อง ตัวผู้อีกแล้วจ้า มาลุ้นนำกันจ้ะฮูนี้สิเลิกบ่ คงคือสิหอทำเพิ่นแล้วจ้ะพี่น้อง ถึงแล้วจ้า นี่จ้ะตัวแม่งาม ถึงแล้วจ้า ตัวผู้จ้ะ ลุ้นจ้าสิเลิกบ่พี่น้อง ต้องทำพะละจ้ะ เสียงดังปั๊ว ถึงเลยจ้ะพี่น้อง จะขึ้นมาให้เบิ่ง ตัวแม่จ้ะ จ้าพี่น้อง ตื่นให้เลยจ้ะ เปิดงาออกมาก็พ้อเพิ่นแล้วจ้ะ จิหรีดก็มี จ้ะ จิหรีด ตัวงามอยู่เด้อพี่น้อง จิหรีด จิหรีด จ้ะ กะปู เถิงเลยจ้ะพี่น้อง ตัวผู้จ้ะ มีจิหรีดอีกคือเก่าจ้ะนี่ จ้า ถึงแล้ว ตัวแม่จ้ะ งามๆ จ้า สิพาพี่พาน้องมาสรุปคลิปกันจ้ะ นี่ยอดกะปูของเฮาเนาะจ้ะเนาะ ก็ได้ป่นอยู่จ้ะพี่น้อง ก็ได้กบตัวหนึ่งเนาะจ้ะ มารอบค่ำแล้วจ้ะ มาประมาณ 4 โมงแลงเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วจ้ะพี่น้อง มาแป๊บเดียว ก็ถือว่าได้ป่นอยู่จ้ะ หาไปป่นแลงเนาะจ้ะเนาะ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ชีวิตเห็ดนำแน่เด้อจ้า กลับมาลุ้นในคลิปใหม่อีกจ้าพี่น้อง เป็นคลิปอีหยังเนาะจ้าเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้ะ ตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้วจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า